แขกดำครับแขกดำ
หนึ่ง อ๋อแขกดำหนึ่งสองสามสี่
แขกดำครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแขกดำ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหัว
แขกดำครับ
สิบสองหัวหนักครับหนักครับหัวนี้ก็ไม่น้อยกว่าสิบโลเนี่ย
ได้ ได้ดกครับได้ดก
ได้ดกแขกดำได้ดก
แล้วก็ใหญ่ด้วย
วันนี้ครบรอบปีต้นปีหกหกเลยผมมาพบพี่ลี่นายกลี่อดีตนายกอบตทรงธรรม แกใช้เกลือจืดมาปีนี้ปีที่
หก
หกปีมาแล้วแกใช้มาแล้วยังเป็นยังไงยังมั่นใจกับเกลือจืดอยู่ไหม
มั่นใจครับ
ครับพี่ลี่บอกเขาเลยว่าเป็นยังไง
เกลือจืดเนี่ย ที่เอามาใส่เนี่ยมันจะทำให้สภาพดินเนี่ยดี แถมยังมี แคลเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสมีอยู่ในตัวเสร็จเบ็ดเสร็จเลยทำให้มันมันหัวใหญ่
ครับอันนี้มันกี่เดือนครับ
นี่ครับ แปดเดือนครับ
มันแปดเดือนนี่ไม่ได้เตรียมกันเลยผมรอให้แกมานะเมื่อกี้สอบถามคนขุดป้าอ้อนป้าออดจากพันไตแกก็บอกว่าเนี่ยครับมันแปดเดือน
นี่
แล้วคนขุดยืนยันว่าได้ไม่น้อยกว่าหกตัน
หกตัน
พันหน้าขาวพันแขกดำพันอะไรอีกนะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสารพัดพัน
สารพัดพันรวมครับ
ครับ ดินก็จะหลวมขึ้น
รวมขึ้นครับ
นี่คือคำพูดของลูกผู้ชายคนนี้เหมือนเดิมหกปีที่ใช้มาก็ยังยืนยันอย่างเดิมและใช้มาตลอด
ใช้มาตลอดครับ
แต่ แต่ปีนี้โทษตัวเองว่าสารภาพเลยว่าผมใส่น้อยไปหน่อยนึง
ใส่น้อยไปหน่อย ตำหนักจริงๆต้องใส่ไร่ละสี่ลูกครับ
ครับ มาปีนี้ไร่ละสองเอง
ประมาณนั้น
นั่นแหละเพราะเพิ่งลงครั้งแรกด้วยล็อกเนี้ย
เพิ่งลงครั้งแรกด้วยล็อกเนี้ย
ครับ ถ้าใส่ถึงสี่กระสอบหัวจะโตโมโหลานน่าจะไม่ขาดแปดตัน นะครับแต่วันนี้พอใจแล้วพี่ลี่พอใจว่าได้ขนาดเนี้ยก็โอเคเนาะ
ครับ พอใจครับพอใจมากเลยครับ
พอใจ นะครับ ในเขตอาสระแก้วทรงธรรมเขตเมืองเมืองสนใจติดต่อกับพี่ลี่บอกเบอร์เลย
ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสี่หกครับเก้าสองห้าหก แล้วก็ ศูนย์แปดแปดสามสามหกแปดเก้าเก้าหนึ่งครับติดต่อได้ มีรถรับส่งถึงที่นะครับ
ครับ
คิดค่าบริการไม่แพง
ราคา ครับราคาคุยกันเอาเองกับพี่ลี่เลยนะครับไม่ต้องไปโทรกวนตีนแก
ครับ
อยากใช้เอาจริงๆไม่ต้องไปหลอกถามกันนะยังไงบอกเลยเอ้ยยกลี่ผมอยากได้เกลือจืดห้าสิบลูกร้อยลูกบอกแก
ครับ
ไม่ต้องโทรหาผม
ครับ
นะครับเพราะแกดูแลอยู่ในเขตนี้
ผมเองผมก็ได้จากนายกดิดนี่แหละ ฟื้นชีวิตขึ้นมาได้ก็เพราะว่ามันเนี่ย ราคาปุ๋ยมันแพง
อ๋อครับ
ลูกหนึ่งพันเจ็ดพันแปดแต่ผมใส่ไอ้นี่สี่ลูก เพิ่งไม่กี่ตังค์เอง
ครับ พี่น้องได้ยินจากปากของแกเองนะครับว่าเกลือจืดผมไม่ได้แพงอย่างที่คิดไร่หนึ่งใส่แค่สี่ลูกสี่ลูกเสร็จแล้วผลผลิตมันได้มากกว่าปุ๋ยราคาพันเจ็ดพันแปดอีก พี่น้องคิดอะไรอยู่ครับ เชื่อผมเถอะไม่ดี ไม่ต้องไปหาพี่ลี่โทรหาผมแล้วผมจะคืนเงินให้ครบทุกบาททุกสตางค์ที่พี่ลี่ขายให้
ครับ
เพียงแค่พี่น้องเก็บใบเสร็จไว้แล้วบอกนายกของนายกไม่ดีเลยผมคืนให้ครับ ด้วยสัตย์จริงครับ ผมไม่เคยโกหกใครผมนายกดิดปากหมา นายกลี่ก็ปากหมาสองคนปากพอๆกัน ผมบอกได้เลย
<laughs> เฉพาะปีนี้ก็ สองพัน ลูกไปแล้วครับกับนายกดิดเนี่ย
ครับ
ก็ ลูกค้าก็มีไปทั่ว ทุกที่ทุกทุกที่เริ่มรู้แล้วครับ
ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มรู้แล้วว่ามันดี นะครับ
เขตตำบลทองธรรมใช้กันเยอะมากเลยครับ
โอ้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากแล้วเจอกันใครสนใจติดต่อนายกลี่ นะครับ ติดต่อคนนี้เลยคนเดียวที่ทรงธรรมคนอื่นของปลอมหมด
ครับ ของปลอมครับ
ใช้พูดอย่างนี้เลย ในส่วนของตำบลสระแก้วเช่นเดียวกันติดต่อนายกลี่
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ลี่ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ